เชื่อว่าตอนนี้หลายคนรอดูโฉมหน้าของคอรมอแพทองธารหนึ่งหรือว่าอุ๊งอิ๊งหนึ่งกันอยู่นะครับโดยขั้นตอนหลังจากที่มีการนำรายชื่อคอรมอขึ้นทูลเกล้าแล้วก็จะต้องรอให้มีการโปรดเกล้าแต่งตั้งลงมาแล้วก็นำไปสู่ขั้นตอนของการเข้าถวายสัตย์นะครับแต่การทำงานของกระทรวงต่างๆยังคงทำงานกันต่อเนื่องครับเช่นเดียวกันกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกรมชลประทานที่จะต้องวางแผนในการช่วยเหลือและรับมือกับสถานการณ์น้ำโดยวันก่อนที่กรมชลประทานก็เพิ่งจะมีการประชุมวงใหญ่กันไปนะครับสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านรัฐมนตรีช่วยท่านปลัดกระทรวงรวมไปถึงกับท่านชูชาติรักจิตนะครับอธิบดีกรมชลประทานกันด้วยโดยมีข้อสั่งการครับให้กรมชลประทานนั้นเร่งช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะครับในหลายจังหวัดด้วยกันซึ่งก็ได้แก่จังหวัดเชียงรายพะเยาแพร่สุโขทัยจังหวัดน่านแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยให้เข้าไปวางแผนฟื้นฟูช่วยเหลือชาวบ้านนะครับหลังจากที่น้ำลดแล้วก็ไปช่วยให้เกษตรกรนั้นสามารถกลับมาเพาะปลูกได้โดยเร็วที่สุดนะครับนอกจากนี้ครับยังมีข้อสั่งการให้กรมชลประทานไปศึกษาและพิจารณาก่อสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และพื้นที่แก้มลิงเพิ่มเติมไว้รองรับน้ำกรณีที่มีเรื่องของน้ำท่วมในปีต่อๆไปด้วยเป็นการแก้ไขปัญหาระยะยาวครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็จะควบคู่ไปกับการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะว่ามีข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้อาจจะมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นทั้งในภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับซึ่งอาจจะส่งผลให้มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นจึงต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับ